สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ 25-31 ตุลาคม 2564 ของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ คุณสามารถเลือกฟังตาม time stamp ด้านล่างนี้ได้เลย บอกไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบ general reading นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานโดยรวมไม่ได้แม่นเป๊ะ 100% ซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียวเนาะก็ถ้าจะให้ดีก็คือมาดูดวงส่วนตัวนะถึงจะตรงที่สุด อย่าลืมช่วยอาจารย์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน channel ด้วยนะคะ ใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง Line ID หุย.ศิวลักษณ์ที่ขึ้นอยู่ทางมุมด้านซ้ายนี้นะคะ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะไพ่ประจำตัวของคุณสัปดาห์นี้ Three of Pentacles นะคะ อาจารย์มองว่าดวงของชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้เนี่ยส่วนใหญ่นะ คุณจะได้รู้จักคนมากหน้าหลายตามากขึ้น แล้วก็มักจะเป็นคนที่เรียกว่าอาจจะต่างชาติต่างภาษา หรือว่ามีความคิดความเชื่อนะคะ อาจจะเป็นทางศาสนาหรือเรื่องของการเมืองอะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาหาคุณเข้ามาดีลกับคุณ หรือว่าคุณต้องไปคุยต้องไป มีการดีลกันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะ กับคนเหล่านี้เนาะแล้วก็สัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์นะคะนะก็อาจจะรู้สึกแบบ อยากทดลองทำขนมปังเองนะคะทำอาหารเองคิดสูตรอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของการงาน Three of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าเรื่องของการงานคุณเนี่ยทีมเวิร์คคุณค่อนข้างดีมากนะคะนะเรียกว่าเข้าขากันดีทั้งเจ้านายลูกน้องลูกค้านะคะ แต่บางทีการงานคุณอาจจะล่าช้าเกินไปบ้าง เพราะว่าอาจจะมัวแต่ติดเล่นติดเมาส์ติดคุยมากเกินไปหน่อยนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ Page of Swords นะ การเงินเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบรำคาญใจอยู่เสมอเลยอะถ้ามีคนมาชวนคุยนะคะ หรือว่าถกประเด็นเรื่องเงินเงินทองทอง หรือจะถามไถ่แค่แบบแค่เอ่ยปากไม่กี่คำอะคุณก็รู้สึกว่าคุณเซ็งละ คุณไม่อยากคุยละ คุณรำคาญละ บางครั้งก็ทำท่าทำทางเหมือน คุณไม่อยากจะเสวนากับเขาอะคุณเซ็งเต็มทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอาจจะมีข่าวการเงินอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบระแวง หรือว่าแบบว่าเฮ้ยเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วกูต้องระวังอีกต้องวางแผนอะไรอีกวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหนื่อยใจนิดนึงนะคะ ต่อมาสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ King of Pentacles นะอาจารย์มองว่า คนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เหมือนมีอาการคล้ายๆเป็นเนื้องอกนะคะ หรือว่ามีติ่งเนื้อมีตุ่มหนังอะไรบางอย่างเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหมือนแบบคุณแพนิคมากเป็นพิเศษอาจจะมีการแบบจับตาดูอาการนะคะ หรือว่ามีการแบบเสียเงินไปหาหมอเพื่อที่จะเช็คเรื่องของพวกนี้นะคะ ว่ามันลุกลามไหมอะไรยังไงไหมนะคะ บางคนนะคะก็จะมีเรื่องของการลงทุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาจจะซื้อประกันเพิ่มนะคะ หรือว่าซื้ออาหารเสริมราคาแพงมีราคานะคะ มาบำรุงสุขภาพด้วยนะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ที่ยังโสดอยู่ Page of Cups นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีเด็กมาจีบมีคนมาชอบนะคะมีคนมาแบบเหมือนแบบเข้ามา แหมอ่อนอ้อนเอาใจนะคะทำให้คุณรู้สึกแบบใจบางใจอ่อนไหวนะคะในระยะนี้ คนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ Five of Wands นะคะอาจารย์มองว่า ความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีนักนะคะอาจจะเข้าหน้ากันไม่ค่อยติดนะคะนะหรือว่ามีเรื่องต้องถกเถียงกันมีเรื่องที่จะต้อง brainstorm กันต้อง เสนอความคิดเสนอไอเดียในการแก้ไขปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างร่วมกันนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่นะคะพูดจาเจรจาอะไรอาจจะยังหาจุดจบไม่ได้นะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ Two of Cups นะคะมีโอกาสที่ว่าความสัมพันธ์จะพัฒนามากขึ้นนะคะเหมือนเขากับเราก็จะเริ่มใจตรงกันละนะคะเริ่มจูนกันติดแล้วอาจจะมีการชวนไปเดทชวนไปนั่นชวนไปนี่เพื่อที่จะทำความรู้จักกันแลกเปลี่ยนความคิดไอเดียอะไรกันนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้พึ่งพาอะไรกันบางอย่างด้วยเหมือนเขาพึ่งเราเราก็พึ่งเขาช่วยเหลือกันไปมานะคะ โอเคจบไปแล้วนะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ นะไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้ Ace of Swords นะอาจารย์มองว่าชาววันจันทร์สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าคุณจะค่อนข้างหัวแข็งมากเป็นพิเศษอ่ะจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เด็ดขาดมากขึ้นนะคะหลังจากนี้ไปนะอะไรที่คุณเลือกไม่ได้คุณจะเริ่มฟันธงได้แล้วว่าเฮ้ยฉันจะเอาเวนี้ฉันจะทำอย่างนี้นะคะคุณจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครจะไม่ให้คนอื่นมาจูงจมูกนะคะนะแต่ทีนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะว่าทางเลือกหรือการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันไปทำให้คนอื่นเขารู้สึกแบบอึดอัดใจหรือเปล่าเราบังคับคนอื่นอยู่หรือเปล่านะคะคือคุณจะบังคับตัวเองหรือว่าตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยมันโอเคแต่ถ้าว่าแบบเหมือนแบบไปบังคับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยอาจารย์มองว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ต่อมาในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่เดทนะคะการงานนะคะเป็นจุดที่ต้องระวังนิดนึงอ่ะคุณอาจจะสูญเสียงานสำคัญนะคะเสียคอนแทคนะคะหรือว่าเสียลูกค้าคนสำคัญไปนะคะหรือว่ากระทั่งแม้แต่การงานที่คุณแบบเริ่มทำงานมาได้นานแล้วหรือว่าแบบ kick off ไปแล้วอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะมีโอกาสเสียมันไปด้วยเช่นกันนะคะนะเสียมันไปโดยที่คุณอาจจะไม่สามารถที่จะเรียกทุนนะคะต้นทุนที่คุณเคยลงไปก่อนหน้านี้กลับคืนมาได้เลยแล้วก็อาจจะมีคนอื่นนะมาฉกฉวยผลประโยชน์จากงานของคุณไปซะด้วยซ้ำนะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของการเงิน Six of Wands นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของเงินทองทองนะยังดีนะแม้ว่าคุณจะเสียทรัพย์หรือว่าเสียบางอย่างไปจากการงานที่คุณแบบ เขายกเลิกสัญญาหรือใดๆก็ตามทีเนี่ยแต่ว่าเรื่องของการเงินนะคะจะมีเพื่อนฝูงมีคนรอบข้างอ่ะเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะคะเข้ามาชนิดที่เรียกว่าคือคุณแทบจะไม่ต้องบอกไม่ต้องเรียกอะไรเขาเขาเข้ามาช้อนคุณแบบทันควันเลยทันทีนะคะการเงินอาจารย์มองว่ายังโอเคอยู่นะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพคุณได้ไพ่ The Wheel นะคะหรือ Wheel of Fortune นั่นแหละสัปดาห์นี้นะคะสุขภาพจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบค่อนข้างรวดเร็วใครที่ป่วยอยู่มีโอกาสแบบหายป่วยกระทันหันนะอยู่ๆก็แบบอุ้ยแข็งแรงขึ้นมาปุ๊บปั๊บได้ยาดีได้เจอหมอดีอะไรอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าคนที่แข็งแรงอยู่นะจะเป็นจุดที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษเพราะว่าจู่ๆคุณอาจจะป่วยแบบอยู่ๆก็ล้มหมอนนอนเสื่อได้เลยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าโรคที่ไม่เคยเป็นเลยนะคะอาจจะเกิดการลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะหรือว่าอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุกรรมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะสัปดาห์นี้ก็ใครที่แข็งแรงอย่าย่ามใจนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะอย่าไปในที่ที่มีการกระจายเชื้อสูงนะคะเพราะว่าคุณเองก็อาจจะแบบจับพลัดจับผลูมีโอกาสที่จะติดเชื้อกับเขาได้เหมือนกันนะคะเก็บตัวนิดนึงชาววันจันทร์นะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของความรักนะคะชาววันจันทร์ที่ยังโสดอยู่คุณได้ไพ่ Judgment นะคะมีโอกาสที่ว่าคนเก่าคนหน้าเดิมๆคนเคยคุยคนเคยรู้จักกันนะคะจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแน่นอนว่าประเด็นเก่าๆปัญหาเก่าๆก็อาจจะกลับตามขึ้นมาด้วยเช่นกัน ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วคุณได้ไพ่ The Moon นะคะดูเหมือนความสัมพันธ์สัปดาห์นี้ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะบรรยากาศมันขมุกขมัวอยู่ด้วยกันก็รู้สึกอึดอัดนะคะนะคุณจะเริ่มรู้สึกระแคะระคายบางอย่างว่าแฟนคุณกำความลับอะไรไว้หรือเปล่าไปทำอะไรมามีเรื่องปิดบังไหมนะคะอันนี้ไม่ใช่เรื่องชู้สาวอย่างเดียวนะอาจารย์มองว่ามันก็จะรวมไปถึงเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของแบบเรื่องส่วนตัวอะไรด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุย Nine of Wands นะคะคนมีคนคุยดูเหมือนช่วงนี้คุณงอนงอนคุณอะไรกันอยู่หรือเปล่างอนก็แบบว่า เหมือนแบบช่วงนี้ต่างคนต่างเก็บตัวถ้าไม่คุณทำเขางอนก็คุณงอนเองนะคะแล้วก็งอนแบบงอนแรงด้วย ดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะติดต่อกลับมาแต่ว่าก็ทำเพิกเฉยใส่กันไม่ยอมตอบไลน์ไม่ยอมอ่านนะคะหรือว่าเจอแล้วก็บล็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคจบไปแล้วนะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะเรื่องทั่วไปของคุณสัปดาห์นี้ Ten of Wands นะคะอาจารย์มองว่าชาววันอังคารสัปดาห์นี้เนี่ยคุณภาระค่อนข้างเยอะนะงานหนักเลยทีเดียวมีเรื่องต้องจัดการทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมนะคะเรื่องภายในครอบครัวหรือเรื่องเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะคุณอาจที่จะต้องอยู่ในช่วงของการต้อง เหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอ่ะเหมือนคุณต้องแบกภาระรับผิดชอบใครอีกคนหนึ่งหรืออีกครอบครัวหนึ่งไว้นะคะนะทั้งตัวเองก็แทบจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์แนะนำว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรจะสปอยใครมากเกินไปนะคะเพราะว่าคนที่คุณช่วยเหลืออยู่ตอนนี้เขาไม่ได้อับจนหนทางอะไรจริงๆซะทีเดียวหรอกปล่อยให้เขามาช่วยเหลือตัวเองบ้างอ่ะก็น่าจะดีกว่านะคะก่อนที่ตัวคุณเองอ่ะจะแย่ลงไปกว่านี้นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่ Devil นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะในแวดวงเรื่องของการงานนะบรรยากาศไว้ใจไม่ค่อยได้คุณมีแต่เสือสิงห์กระทิงแรดรอบล้อมตัวไปหมดเลยนะคะนะเจอแต่คนพร้อมที่จะโกงพร้อมที่จะเอาเปรียบคุณนะคะแล้วก็อาจจะเจอลูกค้าชนิดที่แบบเคี่ยวแบบสุดๆเลยทีเดียวนะ อาจจะหัวเสียเรื่องงานอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างง่ายด้วยก่อนจะเซ็นสัญญาก่อนที่จะทำความตกลงอะไรกับใครกับลูกค้ากับอาจจะเป็นบริษัทใหม่หรืออะไรยังไงก็ตามทีเนี่ยอ่านให้ครบถ้วนนะคะนะเพราะว่าดูเหมือนว่าเขากำลังจ้องที่จะเอาเปรียบอะไรคุณบางอย่างอยู่นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Ace of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าการเงินคุณกำลังจะมีโอกาสมีโชคดีเข้ามานะคะบางคนกำลังจะได้โปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่นี่แหละแต่ว่าค่อนข้างเคี่ยวค่อนข้างหินเลยทีเดียวช่วงแรกคุณอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยเงินมันเข้ามาดีมากเลยว่ะมันแบบแหมเขาให้เบิกล่วงหน้าเขาให้อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะมี profit อย่างอื่นเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะนะแต่ทีนี้ก็อย่างที่บอกนะคะถ้ามันสัมพันธ์กับเรื่องของการงานเนี่ยคุณก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ Four of Swords นะคะสุขภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักป่วยออดๆแอดๆหรือบางทีบางวันก็ไม่ค่อยอยากจะลุกจากเตียงอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนเยอะๆนะคะบางคนนะคะถ้ารู้สึกเหมือนตัวเองแบบโอ้โหล้ามานานภาระเยอะมานานเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยก็แนะนำให้หยุดพักผ่อนอยู่บ้านบ้างนะคะหาเวลาให้ตัวเองได้มีเวลาพักผ่อนจริงๆบ้างนะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะความรักชาววันอังคารที่ยังโสดอยู่ Ten of Pentacles นะคะโอเคดูเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะมีคนที่มีลักษณะที่เรียกว่าอาจจะเป็นคนที่ เหมือนเขาอาจจะเติบโตมาในครอบครัวใหญ่ๆนะคะฐานะดีๆหรือว่ามีกิจการภายในครอบครัวนะคะมีคนแวดล้อมเขาเยอะๆอย่างเงี้ยเข้ามาจีบคุณเข้ามาชอบคุณนะคะนะแต่ตัวคุณเองก็เหมือนแบบ ยังไม่ได้จะให้ใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่อ่ะอาจจะถูกใจตรงสเปคมั้งตรงที่แบบเขาถูกตาต้องใจที่แบบสเปคที่วางไว้ทุกอย่างนะคะยิ่งโดยเฉพาะเรื่องการงานความมั่นคงอะไรต่างๆแบบเนี้ยนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วคุณได้ไพ่ The World นะคะคนที่แต่งงานกันมานานนะคะอายุเยอะๆนะคะถ้าไม่ได้คุมกำเนิดมีโอกาสท้องนะคะนะก็ถ้าหากว่าอายุมากแล้วสัก 35-40 ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลครรภ์ตัวเองดีๆนิดนึงนะคะเพราะก็ถือว่าเป็นครรภ์ที่แบบของสาวอายุมากนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณทั้งคู่นะคะอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงตามรอบพระจันทร์เลยนะคะยิ่งช่วงไหนแบบข้างขึ้นข้างแรมกำลังจะเต็มดวงกำลังจะแบบดวง เดือนมืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนั้นคุณจะอารมณ์แปรปรวนใส่กันมากเป็นพิเศษอะนะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของความรักของคนที่มีคนคุยอยู่ Nine of Wands นะคะดูเหมือนว่าคุณอยู่ในโหมดของการปิดกั้นตัวเองอยู่นะต่อว่าถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไรกันมานะคะคุณแทบจะคือไม่มีโอกาสไม่เปิดโอกาสให้เขาได้แก้ตัวหรือให้เขาได้เปิดได้เริ่มต้นใหม่เลยอะต่อให้อยากจะมีคนใหม่เข้ามาคุยนะคะคุณก็แบบไม่ใส่ใจใครเผลอๆทักมาแบบ พักทักมาแบบไม่ถูกเวลานะคะหรือทักมาแบบผิดหูนิดเดียวอะไรเงี้ยคุณบล็อกใส่หน้าเขาไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะเหมือนคุณกำลังเข็ดๆนะคะกับอะไรบางอย่างอยู่หรือกำลังงอนคนเก่าคนเคยคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะนะสัปดาห์นี้นะคะไพ่ประจำตัวคุณ Ten of Swords นะอาจารย์มองว่าคนวันพุธสัปดาห์นี้ต้องระวังตัวให้มากๆนิดหนึ่งนะคะคุณมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะแล้วก็จะมีโอกาสที่เรียกว่าอาจจะรู้สึกปวดต้นคอนะคะนะปวดหัวนะคะปวดบ่าปวดไหล่อะไรเงี้ยมากเป็นพิเศษด้วยนะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกเหมือนมีอาการแบบมากๆปวดจนทนไม่ไหวคุณควรรีบไปหาหมอด้วยนะคะนะเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะคะทีนี้สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง ไปทำบุญหน่อยก็แล้วกันนะทำบุญให้คนตายทำบุญให้โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยทำบุญให้โรงพยาบาลสงฆ์ด้วยก็ได้นะบริจาคโลงศพอะไรอย่างนี้ไปนะคะแก้เคล็ดดวงนะสัปดาห์นี้ช่วงนี้เนี่ยคือดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอำนาจมากกว่าเนี่ยจ้องจะเล่นงานคุณอย่าไปไหนมาไหนมืดๆนะคะนะอย่าไปไหนที่เปลี่ยวๆหรือว่าไปคนเดียวนะคะมีโอกาสเกิดอันตรายเนี่ยได้ค่อนข้างสูงนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Page of Cups นะคะการงานคุณส่วนใหญ่ระยะนี้มันจะเป็นงานแบบงานจุกจิกงานทั่วไปงานรับใช้งานเล็กๆน้อยๆนะคะงานที่ยังทำแล้วแบบว่ายังไม่เห็นผลงานชัดเจนเหมือนเป็นการแค่ดูแลเป็น backup เล็กๆน้อยๆให้คนอื่นนะคะช่วงนี้นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Five of Cups นะคะการเงินอาจารย์มองว่าแหมสัปดาห์นี้คุณอาจได้มีโอกาสต้องเสียเงินแล้วล่ะแถมเป็นการเสียเงินชนิดที่คุณจะเสียดายเอามากๆเลยทีเดียวนะคะ การเงินนะก็ เรียกว่าก่อนสัปดาห์นี้ นะจะซื้ออะไรจะลงทุนอะไรจะควักกระเป๋าอะไรนะคะเช็คราคาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะไม่งั้นคุณอาจจะได้ของไม่ดีหรือว่าได้ของที่ไม่คุ้มราคาเกิดขึ้นก็ได้นะแต่สิ่งที่ดีอาจจะดีขึ้นมานิดนึงบ้างตรงที่ถ้าหากว่าใครตัดสินใจที่จะปิดหนี้ปิดสินอะไรบางอย่างโปะหนี้อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะก็โปะได้ทำได้นะคะนะแล้วก็อย่าไปเสียดายอะไรมันมากนักนะมันถึงเวลาต้องจ่ายก็คือต้องจ่ายแล้วล่ะนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของสุขภาพคุณได้ไพ่ The Star นะคะนอกจากเรื่องของอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บหรือว่าความรู้สึกแบบเจ็บปวดบริเวณต้นคอนะอาจารย์มองว่าสุขภาพเนี่ยส่วนอื่นๆของร่างกายนะ จะโอเค จะไม่มีปัญหาอะไรเอาเป็นว่าระวังไว้เฉพาะในส่วนที่อาจารย์อธิบายไว้นะคะบอกไว้ในตอนแรกก็แล้วกันอาจจะมีอุบัติเหตุบ้างนะคะเลือดตกยางออกนะแต่ว่าเรื่องของร่างกายเนี่ยนะคะสุขภาพภายในค่อนข้างโอเคนะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะชาววันพุธที่ยังโสดอยู่นะคะ Ace of Pentacles นะคะคุณมีโอกาสได้รู้จักคนที่แบบว่าโปรไฟล์เลิศๆดีๆนะคะหรือว่าคนคนนี้นะคะจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะในลักษณะของการนำผลประโยชน์นำโชคลาภนำอะไรดีๆนะคะนะหรือนำโอกาสอะไรดีๆมาให้คุณด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วคุณได้ไพ่ The Lovers นะคะความรักดูดดื่มกันดีมีโอกาสได้ไปเดทกันได้ใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าได้ไปต่างจังหวัดได้ไปเที่ยวไปในสถานที่ปลอดโปร่งโปร่งสบายนะคะนะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะค่อนข้างมีความรู้สึกทางเพศนะคะค่อนข้างสูงนะก็แหมมีกับแฟนเราไม่เป็นไรเนาะมีไปเถอะ <laughs> ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ Nine of Wands นะคะนะไพ่ใบนี้ขึ้นมา สำหรับคนหลายวันมากคนที่มีคนคุยระยะนี้ดูเหมือนว่าความรักมันจะค่อนข้างนิ่งๆนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเหมือนเข็ดหลาบอะไรบางอย่างอะนะคะต่อให้มีคนคุยระยะนี้คุณก็จะไม่ค่อยอยากคุยกับเขานะอาจจะเก็บตัวมากเป็นพิเศษหรือว่ารู้สึกงอนรู้สึกโมโหไม่อยากคุยต่อไม่อยากให้เขามาทำให้คุณเจ็บอีกแล้วนะคะเขาจะพยายามติดต่อกลับมาอะไรในทุกรูปแบบนะคะคุณก็อาจจะบล็อกเข้าไปอะไรเข้าไปนะคะหรือว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นลักษณะของกลับข้างกันก็ได้ก็คือคนคุยของคุณอยู่ๆก็หายหน้าหายตาอยู่ๆก็บล็อก โซเชียลอะไรใส่คุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้ง้อจะง้อหรือจะอะไรก็ตามทีไม่ได้เลยนะคะนะมันก็เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายมาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะเรื่องทั่วไปของคุณสัปดาห์นี้ Three of Cups นะคะแหมชาววันพฤหัสสัปดาห์นี้ค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขมากเป็นพิเศษนะคะมีโอกาสได้เจอเพื่อนฝูงพี่น้องเก่าๆที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะกลับมา reunion ไปนัดกันไปกินข้าวไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะคะจะค่อนข้างมีความสุขนะคะแล้วว่าบางคนอาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานมงคลงานที่เป็นเรียกว่าให้เป็นงานรื่นเริงงานฉลองอะไรบางอย่างด้วยนะ ต่อมาในเรื่องของการงานนะคะ Eight of Wands นะคะอาจารย์มองว่าการงานของคุณระยะนี้จะทำให้คุณต้องมีการเดินทางต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าแต่ละวันนะคะทำงานอยู่ไม่เป็นที่เลยทีเดียวย้ายไปนู่นย้ายมานี่ติดต่อคนนั้นคนนี้วุ่นวายเยอะแยะนะคะมีปัญหาเข้ามาหลายๆอย่างพร้อมกันให้คุณแก้ไขนะคะก็จะหัวหมุนหัวปั่นนิดนึงนะคะแต่ว่ามองมุมดีก็คือมันจะเป็นการขยายตัวในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องของกิจการของตัวคุณเองด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ Knight of Cups นะคะการเงินระยะนี้คุณจะหมดเปลืองไปกับเรื่องของความบันเทิงเรื่องของความสวยงามนะคะช้อปปิ้งเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆหรือบางคนก็สายเปย์เนาะซื้อนู่นซื้อนี่ให้คนรักทำให้เขาประทับใจนะคะนะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพ The Hierophant นะคะ สุขภาพของคุณอาจารย์มองว่าเรื่อยๆนะคะนะไม่ถึงกับแข็งแรง แต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าจะป่วยซะทีเดียวนะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะได้เจอหมอดีเจอยาดีนะคะนะแล้วก็ อาจจะมีบ้างที่ชาววันพฤหัสจะรู้สึกเหมือนช่วงนี้คุณเนี่ยคือแก่ลงนะคะไม่ใช่ว่าแก่จนกระทั่งหมดแรงนะคะนะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายที่มันเคยแบบฟิตปั๋งเต็มที่อย่างเงี้ยมันเริ่มเสื่อมลงไปบ้างนะคะนะเป็นไปตามอายุตามวัยนะคะก็ดูแลสุขภาพตัวเองไปตามอัตภาพก็แล้วกันนะคะ มาดูกันในเรื่องของความรักต่อนะคะชาววันพฤหัสที่ยังโสด Ten of Wands นะคะดูเหมือนใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณระยะนี้เนี่ยนะอาจจะไม่ได้เข้ามาด้วยเรื่องของความรักนะคะแต่จะมาในรูปฟอร์มของความช่วยเหลือนะคะนะเขาอาจจะมาช่วยเหลือคุณหรือว่าเข้ามาเป็นภาระของคุณขอความช่วยเหลือของคุณก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นลักษณะของการพึ่งพานะอย่าพึ่งเอาใจลงไปเล่นมากกันแล้วกันถ้าคุณช่วยเขาไหวก็คือช่วยนะคะแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆคุณก็อย่าสปอยคนอย่าทำให้เขากลายเป็นคนที่แบบง่อยเปี้ยเสียขาก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ Seven of Pentacles นะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่งอนๆไปอยู่หรือห่างๆไปอยู่แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งกำลังตามง้อกำลังตามเอาใจกำลังตามที่จะเรียกว่าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะคะคุณอาจจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยๆกับความสัมพันธ์แล้วล่ะนะมันไม่ไหวที่จะเคลียร์นะ เพราะคุณแม่คุณงอนบ่อยเหลือเกินหรือว่าไปทำผิดซ้ำซากนู่นนั่นนี่โน่นมาอีกแล้วเนี่ยนะคะนะก็ความสัมพันธ์มันก็จะจืดๆเหนื่อยๆหันหน้าออกจากกันต่างคนต่างอยู่อะไรไปนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ Nine of Pentacles นะคะดูเหมือนเขาจะไปไปมามาในชีวิตคุณน่าจะหลายรอบแล้วนะคะนะส่วนหนึ่งเลยคือเพราะว่าเขายังเลือกไม่ได้อีกส่วนหนึ่งเขาก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกคุณอยู่คนเดียวได้อะคุณเข้มแข็งคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วเผลอๆเขาจะคิดด้วยซ้ำไปว่าคุณไม่ต้องมีใครคุณอยู่คนเดียวคุณก็โอเคเขาก็เลยไม่ค่อย take care ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่คุณสักเท่าไหร่นะคะสงสัยคนคนนี้คงยังอาจจะยังมามาไปไปในชีวิตคุณในอีกหลายรอบนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้ Queen of Cups นะคะแหมชาววันศุกร์สัปดาห์นี้ใจดีใจดีเนาะอย่างกับแม่พระเลยทีเดียวมีคนก็มาขอความช่วยเหลือนู่นนั่นนี่โน่นคุณค่อนข้างเยอะนะแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยใครเดือดร้อนใครมีปัญหาอะไรคุณก็เหมือนคุณมีเซนส์ที่จะจับทางเขาได้นะคะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ดีเลยทีเดียวแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของความปั่นป่วนในอารมณ์ตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะระยะนี้จะอ่อนไหวง่ายนะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของการงานนะคะชาววันศุกร์ King of Wands นะคะดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีแรงบันดาลใจมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในหัวใจในความคิดนะอยากจะลงมือทำอยากจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะคนที่ทำงานประจำจะมีโอกาสได้รับความสนับสนุนความช่วยเหลือได้เลื่อนตำแหน่งนะคะนะได้มอบหมายงานใหญ่ให้คุณไปจัดการนะคะคนทำงานส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์อะไรต่างๆคุณจะมีเรียกว่ามีไอเดียของงานใหม่ๆในสายอาชีพใหม่ๆหรืองานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเกิดขึ้นด้วยนะคะนะก็สัปดาห์นี้แรงบันดาลใจดีสัญชาตญาณก็ดีนะคะจะเริ่มเลยวางแผนเลยก็โอเคนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ King of Swords นะอาจารย์มองว่าเรื่องของการเงินทำคุณเครียดเหมือนกันเครียดมากด้วยนะคะจะมีคนอื่นมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณนะคะนะมาควบคุมการใช้จ่ายนู่นนั่นนี่โน่นนะคะแล้วก็ตัวคุณเองนะก็จะค่อนข้างเรียกว่า ละเอียดทุกบาททุกเม็ดอ่ะคือคุณบาทก็ไม่กระเด็นสลึงก็ไม่กระเด็นอ่ะนะคะจะคิดอะไรนะจะซื้ออะไรทีนะคะคือคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะคะไม่มีทางที่คุณจะแบบใช้ไปอะไรอะไรไปกับสิ่งสิ้นเปลืองแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะคุณได้ไพ่ The Devil นะคะสุขภาพชาววันศุกร์ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะออกไปข้างนอกนะคะก็ต้องนะใส่แมสปิดปากพกแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเพราะว่า Devil หมายถึงเรื่องของโรคติดต่อหรือว่าเชื้อที่มันแบบแพร่กระจายนะคะแล้วคุณอาจจะไปติดเอาได้ง่ายๆนะคะนะก็พยายามกักตัวนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่า แหมดูท่าทางจะปลอดภัยแล้วแล้วก็ออกไปแบบทะเลถลายนอกบ้านนะคะนะอยู่บ้านเยอะๆหน่อยนะชาววันศุกร์นะคะหรือไม่ก็ต้องป้องกันตัวเองให้มากๆนะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของสุขภาพนะคะอ้ออีกนิดนึงนะคะถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันศุกร์เนี่ยต้องระวังในเรื่องของโรคติดต่อที่เกี่ยวข้องกับบริเวณของอวัยวะสืบพันธุ์นะคะหรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อะไรต่างๆด้วยนะช่วงนี้ฝนตกนะคะผ้าอาจจะไม่แห้งเต็มที่ตามตะเข็บอาจจะชื้นๆอาจจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะนะก็ระวังในเรื่องของสุขภาวะเหล่านี้ด้วยต่อมาในเรื่องของความรักนะคะคุณมาดูกันนะคนโสดนะคะ Nine of Cups นะคะแหมคนโสดช่วงนี้เนี่ย อารมณ์ดีๆอาจจะมีใครบางคนนะคะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะทำให้คุณรู้สึกแบบรู้สึกดีรู้สึก happy รู้สึกแบบแหมโลกนี้มีความสุขนะคะนะแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้ถูกก้าวหน้าชัดเจนหรือเขายังไม่ได้แบบมาจีบมาอะไรอย่างนี้คุณจริงๆหรอกมันมาลักษณะของการแบบมาดูแลมา take care อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะหรือว่าชาววันศุกร์นะคะอาจจะไปเป็นติ่งดาราใครสักคนนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็กรี๊ดเขามากเป็นพิเศษอะนะคะ <laughs> ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของความรักเหมือนกันแต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วระยะนี้นะคะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบพ่อแม่เราพ่อแม่เขาครอบครัวเราครอบครัวเขาก็ได้นะคะหรือจะมีเรื่องของการแบบเร่งรัดว่าเมื่อไหร่จะจัดงานแต่งละลูกนะคะหรือว่าคุณทั้งคู่นะคะจะมีการพากันไปพบปะนะคะเรื่องของผู้ใหญ่นะคะตกลงกันในเรื่องของสินสอดเรื่องเรือนหอนะคะนะมีการไปทำบุญร่วมกันนะคะผูกข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ Nine of Wands นะคะ คุณไม่ใช่คนแรกที่ได้ Nine of Wands <laughs> บอกเลยว่าวันนี้นี่เป็นคนที่4วันที่4แล้วนะคะได้มาหลายวันแล้วนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยระยะนี้จะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่หรืออีกในหนึ่งนะคะมีอีกฝ่ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหลบหน้ากันอยู่นะคะอาจจะบล็อกกันอะไรกันนะคะนะมีคนที่แบบทำความผิดทำเรื่องที่แบบทำให้อีกฝ่ายเสียใจแบบซ้ำๆซากๆนะคะนะฝ่ายเสียใจก็รู้สึกเหมือนแบบไม่อยากจะสานสัมพันธ์ต่อแล้วฉันอยากบล็อกฉันไม่อยากให้เธอมาอยู่ในชีวิตฉันแล้วนะคะนะก็อาจจะเหมือนแบบงอนๆไปคืองอนอย่างแรงซะด้วยซ้ำถ้าพยายามไปติดต่อหรือไปอะไรอย่างเงี้ยระวังเขาจะแง้มใส่นะคะนะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี่มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้ Ten of Wands นะคะอาจารย์มองชาววันเสาร์สัปดาห์นี้เหนื่อยนะมีเรื่องต้องแบกภาระมีเรื่องต้องจัดการเนี่ยเยอะแยะเลยแล้วส่วนใหญ่อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นซะด้วยซ้ำนะคะหรือว่าเรื่องภายในครอบครัวที่คุณทิ้งเขาไม่ได้อะนะคะ ทีนี้อาจารย์จะบอกคุณวันเสาร์อย่างนี้นะคะว่าบางทีคนที่คุณกำลังช่วยเหลืออยู่เขาก็ไม่ได้ถึงกับง่อยเปี้ยเสียขานะเขายังเดินได้เองทำอะไรได้เองอยู่คุณอย่าไปสปอยให้เขาแบบ กลายเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ได้ดีกว่านะอะไรที่เขายังช่วยเหลือตัวเองได้คุณก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเองไปนะคะคือบอกอย่างนี้เพราะว่าคุณเองอะภาระก็เยอะนะคะงานก็หนักอยู่แล้วระวังว่ามันอาจจะทำให้คุณเสียสุขภาพนะคะหรือว่า แย่ลงไปกว่านี้นะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่เดทนะคะการงานสัปดาห์นี้ชาววันเสาร์ต้องระวังว่าการงานอาจจะเรียกว่า เสียลูกค้านะคะหรือว่าการงานเกิดความเสียหายมากขึ้นนะคะนะบางคนนะคะนะเซตโปรเจกต์ไว้แล้วทำอะไรไว้แล้วลงทุนไว้แล้วสู้ด้วยซ้ำไปอย่าอยู่ๆดีๆลูกค้าก็ยกเลิกหรือว่าลูกค้าก็ไม่เอาไม่ต่อสัญญานะคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำแล้วก็อาจจะเสียในสิ่งที่ตัวเองสร้างมาให้คนอื่นไปด้วยซ้ำไปนะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของการเงินนะคะ Eight of Wands นะคะการเงินนะคะช่วงนี้นี่รั่วไหลเยอะมากรั่วไหลเร็วมากๆด้วยนะคะแล้วก็หลายทิศหลายทางด้วยการมีภาระต่างๆเข้ามาให้ต้องสะสางต้องจ่ายต้องแก้ไขเนี่ยเยอะด้วยบางทีคุณก็จะหัวปั่นนะคะกับเรื่องของการหาเงินนี่แหละนะเหนื่อยเลยทีเดียวนะบอกไปแล้วนะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ Three of Swords นะชาววันเสาร์สัปดาห์นี้เนี่ยดูเหมือนว่าแหมดวงคุณไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นักอะไรปรับได้ก็ต้องปรับอะไรระวังได้ก็ต้องระวังนะคะสุขภาพเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเจ็บๆจี๊ดๆบริเวณหน้าอกบริเวณแบบปอดนะคะนะหรือว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะเหนื่อยมากแพนิคมากนะคะจนกระทั่งรู้สึกแบบหายใจไม่ค่อยทั่วท้องนะคะนะถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีขึ้นนะคะนะก็ไปหาหมอบ้างก็ได้นะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะสำหรับความรักคนโสดชาววันเสาร์นะคะ Page of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะอายุน้อยกว่าหรือว่าบุคลิกเขายังดูแบบไม่ยังดูเด็กๆอยู่เลยอะนะคะนะแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขา ยังไม่ได้เดินหน้าในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เขาเข้ามาคุยกับคุณนะคะมันก็แค่เป็นช่วงที่เรื่องช่วงเวลาที่คุณเขาอาจจะแค่เริ่มต้นตัดสินใจเริ่มต้นในการคิดพิจารณาหรือมองหาใครสักคนนะคะคงจะต้องใช้เวลาอีกนานนะคะกว่าจะความสัมพันธ์จะคืบหน้าหรือเกิดอะไรขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วคุณได้ไพ่ The Moon นะคะความรักบรรยากาศไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักนะคะเหมือนจะแบบจับได้นะคะคลับคล้ายคลับคลาว่าแฟนเรานะมีอะไรแบบปิดบังมีอะไรซ่อนเร้นนะคะนะเขาอาจจะ ไปทำอะไรลับหลังคุณนะคะนะเช่นในเรื่องของการเงินเรื่องของการงานหรือเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นต้องบอกคุณอะไรแต่เขาไม่ยอมบอกนะคะอันนี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของความรักอย่างเดียวนะคะนะหรือว่าบางทีคุณเองนะตัวคุณคนวันเสาร์เนี่ยคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบมีปัญหาอะไรแล้วคุณไม่ยอมบอกเขาก็ได้นะคะหรือว่าคุณมีอะไรซุกซ่อนอยู่ในเรื่องของความรักนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่ มีคนคุยอยู่นะคะ Three of Cups นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ยังพอคุยกันไปได้นะคะนะความสัมพันธ์ค่อนข้างชื่นมื่นดีนะคะแม้ว่าคุณหรือเขานะคะจะรับรู้อยู่แล้วก็ตามว่าเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่จะเลือกใครนะมันมีคนคุยกันอยู่หลายคน นะคะยังอยากที่จะเรียนรู้กันไปต่อแต่ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้อยู่นะคะนะนั่นเป็นจุดเดียวที่ทำให้คุณ มีความสุขขึ้นมาได้ในชีวิตที่มันแบบช่วงนี้มีเรื่องถาโถมกระหน่ำเข้ามาหลายๆอย่างนะคะ โอเคจบไปเลยนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันเสาร์เนอะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย